สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนครับ มโนกนขกครับ มีเรื่องมาเล่าฮะ เรื่องนี้ <coughs> น่าสนใจครับ เคยได้ยินไหมครับ ค่าเหยียบแผ่นดินนะฮะ ประเทศไทยเราเนี่ยจะมีค่าเหยียบแผ่นดินวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ วันที่หนึ่งเมษายนนะ เขาจะเก็บละหัวละสามร้อยบาทนะฮะ ก็ไอเดียดีฮะ ไอเดียดีก็ คุณประยุทธ์นะ นายกรัฐมนตรีนะ เขาก็บอกว่าจะผลักดันเดินหน้านะฮะ เดินหน้าฟื้นฟูประเทศไทยนะฮะ โดยการท่องเที่ยวนะฮะ เพราะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นรายได้หลักของประเทศไทยนะฮะ ก็ล่าสุดเนี่ยนายธนครเนี่ยนะโฆษกประจำสำนักเอ้ยสำนักนายกรัฐมนตรีนะ ก็ออกมากล่าวบอกว่า นายประยุทธ์ นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็สั่งการลงมาเลยมีแผนให้ <coughs> ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะฮะกำหนดโปรโมทภายใต้แนวคิด Amazing Thailand New Chapter New Chapter นะ Amazing Thailand New Chapter นี่คุณประยุทธ์เขาเขามีไอเดียกระฉูดนะ ภายในเดือนมกรานี้คือเดือนนี้มกราเนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีการทำเส้นทางท่องเที่ยวสีขาวอืมไอเดียดีมากเลยนะแล้วก็เพื่อให้เข้าสู่เป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืนนะฮะและปลอดภัยนะฮะอืมไอเดียดีเห็นด้วยเห็นด้วยแล้วก็ไตรมาสที่สองเนี่ยคือเดือนเมษายนเนี่ยวางแผนจะเก็บเงินจากนักท่องเที่ยวนะฮะเป็นค่าเหยียบแผ่นดินสามร้อยบาทต่อคนนะฮะค่าเหยียบแผ่นดินนะหลายประเทศก็มีนะค่าเหยียบแผ่นดินมีเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังทีหลังอันนี้เอาประเทศเราก่อนเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่จะมีค่าเหยียบแผ่นดินนะถามว่าเงินพวกนี้คุณจะไปไหนนะฮะเงินพวกนี้เนี่ยเขาก็จะเอามาทำประกันให้นักท่องเที่ยวนะฮะในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตนะฮะถ้าเสียชีวิตเนี่ยจะได้หนึ่งล้านบาททันทีนะฮะประมาณนั้นเขาทำประกันเนี่ยคือสามร้อยบาทเนี่ยห้าสิบบาทแรกเขาทำประกันอีกสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยจะเอาไว้ฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นเนี่ยตามแผนเขานะอันนี้ผมก็เห็นด้วยนะอันนี้เห็นด้วย คือก็เป็นไอเดียที่ดีเพราะหลายๆประเทศเขาเก็บนะเก็บนะฮะ ก็เก็บมาเล่าแล้วก็คาดว่า รายได้การท่องเที่ยวเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ล้านถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาทนะอันนี้เขาคาดว่านะ จะมีนักท่องเที่ยวประมาณ ห้าถึงสิบห้า ล้านคนเข้ามาภายในปีนี้ไตรมาสเนี้ย มกรา กุมภามีนาเมษาว่าไตรมาสที่สองก็เมษาจะเก็บเริ่มเก็บเดือนเมษานะสามร้อยบาทแต่ว่ามัน ผมก็เป็นห่วงเรื่องโควิดนี่แหละ มันจะมีผลกระทบอะไรหรือเปล่านะก็ก็รอดูต่อไปเพราะว่าอย่างที่เคยเล่าหลายครั้งนะ โควิดเนี่ย เป็นการประโคมข่าว โดย สร้างความน่ากลัวให้คน ผมว่านะอันนี้ผมได้คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านแล้วมันไม่น่ากลัวอย่างที่ข่าวบอก บางทีเขาจะพูด over acting อ่ะให้คนมาฉีดเยอะๆฉีดเข็มสามบูทเข็มสามเข็มสี่ จะได้วัคซีนจะได้ออกไปออกไป อย่างที่บอกอ่ะตั้งข้อสังเกตอ่ะเพราะว่าวัคซีนที่มาฉีดให้เราเนี่ยเขาก็ซื้อมา ซื้อมาใช่ไหมมันก็ผลประโยชน์ทั้งนั้นน่ะ ภาษีเราน่ะซื้อมาอืมมีนู่นมีนี่มีนั่นก็เออไม่อยากจะเล่าหรอกรู้คุณรู้ผมรู้ผมบอกให้แม่งรอบหนึ่งรอบสองรอบสามรอบสี่ยังอ้วนไม่พอมารอบห้าอีกอ้วนเข้าไปใหญ่อีกอืม ยิ่งฉีดเยอะยิ่งดี ผลประโยชน์จะบอกให้ ไม่อยากจะกล่าวหาใครหรอกนี่เรื่องจริงนะฮะแล้วก็เงินค่าเหยียบแผ่นดินเนี่ยจะใช้เป็นกองทุนส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย ตามพรบนโยบายการท่องเที่ยวแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะพรบปีหกสองนะ ก็จะใช้เงินพวกนี้แหละมา มาฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นอันนี้ผมเห็นด้วยฮะเพราะว่าหลายประเทศเขาก็เก็บนะเก็บจะบอกให้มันมี สหรัฐญี่ปุ่นเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์สเปนกรีซมาเลเซีย นะฮะอินโดนีเซียเขาก็เก็บแม้แต่ลาวก็เก็บนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะค่าเหยียบแผ่นดินน่ะก็เอาเงินไปทำพวกนี้นะฮะก็เก็บมาเล่าให้เพื่อนฟัง แล้วก็มีประเทศไหนบ้างอ่ะที่ว่าที่ว่าแพงนะที่ผมไปเช็คดู ประเทศที่ว่า ค่าเหยียบแผ่นดินแพงเนี่ยก็คือ ประเทศภูฏาน ภูฏานเนี่ยเหยียบแผ่นดินแพงมาก เออหัวหนึ่งประมาณถ้าจำไม่ผิดมัน สี่พันกว่าบาท สี่พันแปดร้อย นะ แต่ว่าเขาจะรวม include ไง หมายความว่า include เสียกับค่าเที่ยวด้วยเอออยู่ในนั้นน่ะเออไม่ใช่ว่าเหยียบเฉยๆนะเหยียบก็มีที่เที่ยวที่พักนู่นเนี่ยเขาบวกในนั้นน่ะแล้วก็หลายๆประเทศที่ไม่มีค่าเหยียบแผ่นดินหมายว่าเขาจะบวกกับ ค่าตั๋ว ตั๋วเครื่องบินแล้วก็ค่าที่พักนะฮะบวกไปนั้นน่ะ อินคูดในนั้นน่ะแล้วก็เอาเงินมา ประกัน อืม ประกันให้ประกันภัยให้นักท่องเที่ยวหมายว่าความรู้สึกจะได้ไม่ต้องมามาเสียยิบเสียย่อยไงหมายว่ามึงเสียทีเดียวเลยบวกค่าตั๋วไปใช่ไหมกับกับค่าน่าจะคิดอย่างนี้นะผมว่านะ ความถ้า ถ้ามีกลิ่นหน่อยนะ มันก็บวกไปอ่ะกับค่าตั๋วน่ะเออ แล้วก็คุณก็ไปคุยกับสายการบินนู่นนี่นั่นใช่ไหม เอาความรู้สึกถึงถึงดีไงว่าเอ้ยกูเสียทีเดียวจบไม่ต้องมาเอ้ยต้องมาเสียอีกสามร้อย เพื่อเข้ามาเหยียบเนี่ย มัน ความรู้สึกคนนะครับผมว่านะ คุณหลายๆประเทศเขาก็ทำอย่างนี้นะบวกบวกกับค่าเครื่องบินไปแล้วเนี่ย อันนี้ก็ต่างหากเลยมึงเข้าสนามบินไปปุ๊บมึงต้องจ่ายตรงนี้อีกสามร้อย <laughs> ก็แล้วแต่ฮะอันนี้แล้วแต่จะคิดแล้วแต่มุมมองนะแต่ว่างานนี้ผมก็เห็นด้วยนะ เพื่อจะได้มีเงินมาประกันภัยให้นักท่องเที่ยวด้วยนะตายนี่ ได้ล้านหนึ่งเลยนะอืมเขาบอกแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลอีกนะฮะแล้วก็ เอาเงินส่วนนี้มาปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวที่มันทรุดโทรมนู่นนี่นั่นนะนะ อันนี้เห็นด้วยครับเห็นด้วยเห็นด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกอ่ะ ไอ้เรื่องบางเรื่องเนี่ย เรา <coughs> ไม่ใช่ว่า จะต่อต้านตะบี้ตะบันไม่ใช่จะด่าเขาตะบี้ตะบัน คือการด่าการวิจารณ์เนี่ยมันต้องมีเหตุและมีผลนะฮะ อันไหนดีเราก็ชมเชยนะว่าดีอันไหนไม่ดีเราก็ตำหนิได้เพราะว่าเราเป็นประชาชนเสียภาษีใช่ไหมฮะ เอาง่ายว่ารัฐบาลเนี่ย กินเงินเดือนเราอะ เราเป็นเจ้านายนะจริงๆเราเป็นเจ้านายนะ เราไม่ใช่ ไม่ใช่แบบอยู่เป็นเป็นฝุ่นใต้ตีนเขาไม่ใช่นะแต่คนไทยบางคนเนี่ยโดยเฉพาะชาวบ้านผมไม่ได้ว่า เห็นพวกข้าราชการเห็นพวก มียศมีศักดิ์เนี่ยมือกุมกระปกครับท่านครับนายครับนายเราเนี่ยเป็นนายเขาจำไว้ครับเพื่อนเพราะว่าเราจ่ายเงินเดือนให้เขาภาษีเราทุกวันเนี่ยเข้าเซเว่นซื้อของซื้อเขิงเนี่ยเสียภาษีเนี่ย นั่นแหละคือเงินเดือนของพวกเขานะฮะเพราะฉะนั้นน่ะเขาต้องทำงานรับใช้เรานะ มีอะไรเรามีสิทธิ์ วิพากษ์วิจารณ์ได้โดยสุจริตใจโดย โดย ความ ไม่ใช่ว่าใช้อารมณ์ด่า เราใช้เหตุผลไง เออ ดีแล้วก็ชมเชยไม่ดีแล้วก็วิจารณ์ได้นะโดยสุจริตใจว่าเนี่ยนะฮะ ก็สามารถวิจารณ์ได้ฮะ ก็เก็บมาเล่าครับ อ่าก็อย่างที่บอกนะฮะ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านชอบก็ดูแล้วก็ช่วย กดไลค์กดแชร์หน่อยก็ดีนะฮะคนจะได้รู้เพราะว่า อ่าผมพูดความจริงนะไม่ได้โกหกนะครับ ก็บุญรักษาคนคิดดีทำดีครับออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ บุญรักษาทุกคนครับสวัสดีครับ